ขณะนี้ท่านประธานมาถึงในพิธีแล้วนะคะ และประเดี๋ยวเพิ่นขึ้นเวทีปุ๊บแถวที่สองลุกพร้อมกันเดี๋ยวก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนบัดดี้เดี๋ยว
แถวที่สองลุกพร้อมกัน
เดินเดินมา
ในบีมันเล่นแห่แห่เรื่องไป เดี๋ยวแถวสามฟังเตื้อ มายืนประจำที่ก่อนบัดดี้ยืนนิ่งๆอยู่ข้างก่อนยืนอยู่ข้างก่อนจนกว่าครูจะฮ้องชื่อรอเพื่อนก่อน
มีความเคารพแล
จะไปก้มๆเงยๆเสียบุคลิก
เดินมาแหละ
ยืนเนี่ยมันชอบไปเก๋าแขนเนี่ยยืนตรงๆยืนจำๆก่อน
หยุดนะแล้วก็เคารพ เดินมาแน่เดินมาแน่ มาเนี่ย
เด็กชายสรศักดิ์ ถอย
เนี่ย
เด็กหญิงนะคะสอนกันทชิต ไหว้สวยลูก
เนี่ย วิจัยจากผมไป
ไม่ได้เอามือคว่ำลง เอามือไว้คว่ำลง
นักเรียนดูนะมือตรงนี้นะนักเรียนเอาเนี้ย ถอยมาสิ
ถอย เด็กหญิงวรัญชยาสุขสันต์ ไหว้สวยๆลูก ต่อไปเด็กหญิงสุธิ